ครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พาชม สวนไม้ อีกรอบนะครับ เป็นสวนไม้เล็กๆ เลี้ยงไม้เลี้ยงไก่ ตามสเต็ป มีหูช้าง ด่าง ชุดนี้ เก็บไว้ตั้งแม่นะครับ ชุดนี้มี วินสันด่าง เสน่ห์จันทร์ขาว แดงอินโด ชายชน เงินไหลมา และมีพริกด่าง เพาะพริกด่างไว้เยอะเลยนะครับ โคโลคาเซีย ชุดนี้เป็น แบ็คลันเนอร์ ชอบเขา ต้นใหญ่ใบใหญ่ สวยมากนะครับแบ็คลันเนอร์ และข้างหลังนู้นก็เป็นพวก ออมชมพู เสน่ห์จันทร์ อัญมณี ก็เพาะไว้ รอแบ่งปัน ในภายหน้านะครับ อันนี้ก็มีพวก โคโลคาเซีย เลมอนลาม ฮาวเอียนพัน กล้วย ด่างตานี ยังไม่ด่างนะครับ ไว้ลาวา แบ็คริปเปอร์กลาย ไม่ใช่แบ็คริปเปอร์นะครับแบ็คเมจิกกายนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กฟาโล และมี พุทธรักษา ลายสวยนะครับด่างสวยลายสวยผู้รักษา อันนี้ก็ โคโลคาเซียชุดนี้ก็เป็น หนังจระเข้ อันนี้กรีนโคลอน พุทธรักษาด่างฟลอริดา ด่างลายฟลอริดานะครับ ชุดนี้เพาะชำอยู่นะครับ มีทั้งกล้วยด่างตานีโคโลคาเซีย และมีเงินไหลมา ในตู้อบนี้ก็มีนะครับ อยู่ในตู้ปลาเยอะเลยนะครับ มีอีพิด่าง มาเบิ้ล ภูแอปเปิล ราชินีหินอ่อนอีพิ ด่าง เงินไหลมา เราแบ่งปันนะครับ บางนี่ก็เยอะนะครับ ก็ยังจำชื่อไม่ได้ออมชมพูเงินไหลมา มีหลายอย่าง ก็อบอยู่นะครับ หลายวันแล้วหลายอาทิตย์แล้ว แล้วพามาดูพามาชมนี่อีก เศรษฐีวินสัน ไม่ด่างนะครับ ต้นนี้ไม้อะไรเอ่ย ใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกด้วย ต้นนี้ ภูยักษ์ด่างนะครับเป็นภูยักษ์ด่างเหลืองสวยมากนะครับภูยักษ์ด่างเหลือง ตัวนี้เขาจะมี เศรษฐีวินสัน ต้นนี้ก็มี ด่างออกมาหน่อย พิโลหูช้าง ลุ้นด่างแต่ก็ไม่ด่างนะครับได้แต่ลุ้น พิโลหูช้าง อันนี้ก็ สาคูด่าง พุทธรักษาด่างฟลอริดา ลายฟลอริดานะครับ สาคูด่าง เราแบ่งปันนะครับ ทางเพจก็ทางเพจลุงชิมชัย ไม้ด่างนะครับทางเพจลุงชิมชัยไม้ด่าง แล้วมันนี่เพาะชำนี่ มีหลายอย่างนะครับมี หางนกยูง เสน่ห์จันทร์ โบราณเสน่ห์จันทร์ป่า อันนี้ฝักพระพรหมป่านะครับเสน่ห์จันแดง โบราณ อันนี้ลืมชื่อใครรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ มี หลายอย่าง นี้ก็สวย เลี้ยงตั้งหน้าบ้านสวยดีนะครับเป็นพุ่มเป็นพวงดีนะครับ เป็นไม้สวยงาม เสน่ห์จันโกเมน ออกกายแล้วนะครับ เสน่ห์จันดำ สวยมากนะครับ จันดำโบราณ อันนี้จันเขียวมรกตโบราณนะครับสวยมากนะครับ จะออกไกลๆเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นอะไรอะ เบอร์เบิลมาร์ค เบอร์เบิลมาร์คด่าง อันนี้ก็ บอนกระดาษด่าง มีเยอะนะครับ ชมสวนเล็กๆนะครับ คือต้นแม่ภูยักษ์ด่างเหลืองนะครับต้นแม่ภูยักษ์ด่างเหลือง ต้นนี้ก็เป็น ยาง อินเดียด่าง บอนกระดาษด่างก้านชมพู ใบก็จะออกเหลืองๆชุดนี้ใบเขาออกเหลืองนะครับบอนกระดาษด่างก้านชมพูนี่ใบก็จะออกสีไข่ไก่ เหลืองๆ ก้านเขาจะเป็นลายชมพูลงก้านนะครับ ชมพูลงก้านทุกต้นเลยนะครับ ชมพูลงก้าน ใบก็จะออกเหลือง ตัวนี้ช้างลุ้นด่าง โอกินาวา มีแดงอินโด ช้าง มีหน่อ3หน่อต้นนี้ครับ มีช้างเหลืองต้นแม่อยู่ 2-3 ต้นนะครับนี่ต้นแม่นะครับ ด่างทั้งใบนะครับ รอดใหม่มาก็ด่าง ด่างทั้งใบ ฟลอริดา กล้วยฟลอริดาด่าง นี่ครับช้าง หูช้างด่างเหลืองนะครับนี่ต้นแม่นะครับ ตอนนี้ก็ หูช้างเหลืองด่างเหลือง ฟลอริดา ดู เสน่ห์จันโกเมนต้นใหญ่ๆ ต้นแม่หมดเลยนะครับสนใจก็ ต้นละ950นะครับสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับเสน่ห์จันโกเมน กล้วยแดงอินโด ตั้งแม่นะครับชุดนี้ชุด ตั้งแม่นะครับลายพายุสายฝน ชุดนี้เงินไหลมาอีพีด่าง ภู ราชินีด่าง หินอ่อน ภูด่างยักษ์ ชุดนี้ก็พวก มอนสเตล่าใจแอน พาไลโซตัด ไปชำแล้วนะครับ ใครชอบภูราชินีเฮ้ย ภูยักษ์ด่างเหลือง ภูยักษ์ด่างเหลืองนะครับใครชอบมีแบ่งต้นเล็กๆนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ครับถ้าใครชอบนะครับ ออกเหลืองเหมือนหูช้างเลยนะครับ เหลืองเหมือนหูช้างเลยนะครับต้นเขา นี่ถ้า เหลืองแบบหูช้างเลยนะครับใบใหญ่ มากนะครับใบเขายักษ์เลยนะครับ อันนี้ต้นนี้ลายหินอ่อน สวยมากนะครับลายวากิว มีต้นลูกๆแบ่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ สนใจก็ ดูใบล่างอย่างยักษ์เลยนะครับใบก็ลายสวยมากนะครับ มีโพเจ็ดสี โชคเก้าชั้น เศรษฐีรวยทรัพย์ ตัวนี้มีด่างนะครับ เศรษฐีวินสันนะครับชุดนี้เศรษฐีวินสัน ใบเล่ด่างชมพู โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปชม เสน่ห์จัน ดำเสน่ห์จันนาค จันขาวชมมาแล้วจันหอม นี่อันนี้เสน่ห์จันดำครับ เสน่ห์จันดำอยู่นี่สองต้นนะครับ ตัวนี้เล็กหน่อยตัวนี้ใหญ่ครับ เสน่ห์จันดำ มีจันหอมอยู่สี่ต้นนะครับ อย่างเดียเศรษฐีวินสัน นางคุ้ม โชว์เก้าชั้น เศรษฐีรวยทรัพย์ ฝักด่างก็มีนะครับ ฝัก ใบโพด่าง มีแยกลูกไว้สองสามต้นนะครับฝักใบโพด่าง อันนี้ เสน่ห์จันทร์นาคนะครับมีอยู่ สี่ต้นนะครับ ต้นนี้เล็กกว่าเพื่อนนะครับต้นนี้ ตรงนี้ใหญ่นะครับ สูงใหญ่มาก เสน่ห์จันทร์นาค สวยนะครับ ดูนะครับ สวยมาก พาชมสวนเล็กๆนะครับ ฝากติดตามลุงชิมชัยด้วยนะครับ สวนเล็กๆอีกสวนหนึ่งที่มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ มีช้างด่างเหลือง หูช้างด่างเหลือง โอกินาวา แดงอินโด บอนกระดาษด่าง ก้านชมพู และไม้ประดับไม้มงคลอีกหลายอย่างนะครับ หลายชนิด เอามาให้ชมนะครับ ก็รับชมกันเพลินๆกันนะครับ คลายเครียดสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรานะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ